สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย ห้า วันนี้มาพบกับนะคะ isuzu d-max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า รุ่น S นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ได้มาเป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้นะคะมารีวิวเอาใจวัยรุ่นกันนะคะ คันนี้ตกแต่งด้วยแม็กทั้งสี่ข้างแล้วนะคะ คันนี้คือขับง่ายมากค่ะ ได้มาเป็นเกียร์ออโต้เลย ออกไปพร้อมใช้งานนะคะ ไม่ต้องไปตกแต่งอะไรมากมายแล้วนะคะ คันนี้สภาพใหม่สุดๆค่ะ ไม่ต่างจากป้ายแดงเลยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆนะคะ รถยังอยู่ในประกันศูนย์ด้วยนะคะ คันนี้นะคะจากรถใหม่ป้ายแดงออกห้างมาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่น บาทนะคะ จัดโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ เอาใจวัยรุ่นกันนะคะ อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ขับง่ายมากได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แถมยังประหยัดจากรถใหม่ไปแล้วนะคะ ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ คันนี้บอกเลยซื้อไปไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วนะคะ พร้อมขับพร้อมลุย หากลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถ หรือจะเข้ามาที่โชว์รูมสามารถทดลองขับก่อนตัดสินใจได้นะคะ คือคันนี้พร้อมใช้มากๆเลย ขอแนะนำนะคะ ลูกค้าที่มองหาอยู่รีบเข้ามาเลยนะคะ Isuzu ขายไวมากค่ะ สุดท้ายท้ายสุดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อให้เรามีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรถสวยๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ค่ะ